ก็มีเมื่อวานนี้นะครับ ก็คุณอนุสรณ์แล้วก็ทีมงานผู้สมรสรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็มีสสบ้างนะครับ ที่มาเมื่อวาน นะครับ ก็มาให้กำลังใจพวกเรามา2 วันนะครับวันที่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่ากลุ่มอื่นยังไม่มีนะครับ
ค่ะ
แล้วมีอุปสรรคนะครับปัญหาอะไรบ้างครับที่ทำมา
ให้ดู
อุปสรรคปัญหาก็คือ
7 วัน
เราไม่มีกำลังทรัพย์กันมากพอนะฮะแล้วก็ผู้บริจาคก็คงจะเหนื่อยจะท้อกันไปเยอะแล้วนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีคนบริจาคเข้ามา ก็เราต้องวิ่งหาเงินจากพวกพ้องเรากันเองนะครับ มาช่วยๆกัน แล้วก็ ยังไม่มีกำลังสนับสนุนจากฝ่ายใดมาช่วย
ครับนี่มาด้วยใจจริงๆมาด้วยจิตอาสาจริงๆนะครับ
ครับผมครับผม
วันที่เท่าไหร่
ก็
นะวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ 7 แล้วครับ
วันที่7แล้วครับโอ้นี่ครับที่ข้าว
นี่ค่ะปริมา
ที่
ครับผม
ณข้าวกล่องที่เราผลิตแต่ละวัน
ปริมาณนะครับสูงสุดเท่าไหร่ครับที่ทำมาวันหนึ่ง
วันหนึ่งก็พันกว่าวันนี้ 2,000 ครับ
ครับ 2,000 แล้วก็เรามีทีมไปแจกไหมครับเอาไป
ก็
แจกผู้
เราจะมีให้กำนันผู้ใหญ่บ้านมาแจกมารับไปนะครับไป
ครับมารับไป
คือเขาจะมาแจ้งยอดไปที่เรานะครับ ว่าต้องการเท่าไหร่ต้องการเท่าไหร่ เราก็จะทำไปให้ครับผม
คือเหมือนกับกำลังเราไม่พอในส่วนนั้น
ใช่ครับ
นะครับ
คือหน้าที่หลักของเราก็คือหน้าที่ทำอาหารรับส่งให้นะครับ ส่วนใครจะไปแจกตรงไหนก็เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านแจ้งมา เราก็ให้หมด
ก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับ
ค่ะ
คุณเอนะครับนะคุณเอนปช
ครับผม ครับผม
นปช.ลพบุรีนะครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ